นี่ครับผมตัวสีขาวครับ ผ่านเรียบร้อย ถ่ายข้างหน้าไม่เห็นนะครับ มันเขาเรียกว่าอะไร มันย้อนแสง ลมไม่สม่ำเสมอเลยครับ มามาหายหาย ล่าสุดตัวเหลืองผมเพิ่งร่วงนะครับ ลมเบาครับ โอเคครับผมถ้าชอบก็ เดี๋ยวจะถ่ายมาคลิปสวยๆนะครับ เดี๋ยวอันนี้ลมมันไม่ค่อยดีครับ ตัวสีขาวครับ ลมกลางวันไม่ค่อยนิ่งนะครับ ส่วนตัวยังว่าไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ มันยังสายสายช้าหน่วงๆครับ ถ้าเปรียบเทียบกับไอตัวบนลูกรักผมไอตัวนี้น่าจะใส่ดีกว่าอ๋อมองไม่เห็น ผมชอบตัวเหลืองมากกว่านะครับ เนี่ย พอพูดปั๊บน้อยใจไงสายดีเลย ลั่นใหญ่เลย อันนั้นของของคนอื่นนะครับ ตัวสีแดง กล้องไม่ค่อยดีครับ โฟกัสไม่ค่อยโดน ครับตัวสีขาว สายดีอยู่